ค่ะ ดิฉันนางสาวนิชกมลจรสาย รหัสนักศึกษา 61141380213 วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการจัดการเรียนการสอนแบบ Story Line ค่ะ การจัดการเรียนการสอนแบบ Story Line เป็นวิธีที่ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง จะมีการผูกเรื่องแต่ละตอนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเรียงลำดับเหตุการณ์ หรือที่เรียกว่ากำหนดเส้นทางการเดินเรื่อง โดยใช้คำถามหลักเป็นตัวนำผู้เรียน เข้าสู่การทำกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อสร้างความรู้ด้วยตนเอง เป็นการเรียนตามสภาพจริง ที่มีการบูรณาการระหว่างวิชา เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของตัวผู้เรียนในด้านต่างๆ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการสอนแบบ Story Line นะคะ
1. วิเคราะห์หลักสูตร 2. กำหนดเส้นทางการเดินเรื่อง โดยเรียงลำดับหัวข้อแบ่งออกเป็นตอนๆ ซึ่งต้องคำนึงถึงองค์ประกอบสำคัญทั้ง 4 ประการ ได้แก่ ฉาก ตัวละคร การดำเนินชีวิต และเหตุการณ์สำคัญ 3. กำหนดคำถามหลัก เพื่อใช้ในการเปิดประเด็นนำเข้าสู่กิจกรรม เพื่อเชื่อมโยงเรื่องราวและกิจกรรมในแต่ละส่วนเข้าด้วยกัน 4. จัดเตรียมสื่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับลักษณะของกิจกรรม และลักษณะการจัดชั้นเรียน 5. กำหนดแนวทางการประเมินผล ควรเน้นการประเมินตามสภาพจริงให้มากที่สุด ต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบทบาทของครูนะคะ 1. เป็นผู้เตรียมการในเรื่องต่างๆ ได้แก่ เขียนเส้นทางการเดินเรื่อง หัวข้อเรื่องในแต่ละตอนได้จากการบูรณาการ 2. เป็นผู้อำนวยความสะดวกระหว่างการเรียนการสอน เช่น เป็นผู้นำเสนอประเด็น ปัญหา เหตุการณ์ในเรื่องราวที่จะสอน ต่อไปนะคะ เป็นผู้สังเกตขณะที่ผู้เรียนตอบคำถาม ถามคำถาม ปฏิบัติกิจกรรม รวมไปถึงพฤติกรรมอื่นๆ ของผู้เรียนด้วย เป็นผู้ให้แรงกระตุ้นความสนใจแก่ผู้เรียน เป็นผู้ให้การเสริมแรง เพื่อให้เพิ่มความถี่ของพฤติกรรมการเรียน เป็นผู้แนะนำ เป็นผู้จัดบรรยากาศในการเรียนการสอนให้น่าสนใจ เป็นผู้ให้ข้อมูลย้อนกลับ โดยการวิพากษ์วิจารณ์ข้อดี ข้อบกพร่อง เพื่อให้พฤติกรรมคงอยู่ หรือปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมการเรียนนั้นๆ เป็นผู้ประเมินผลเป็นระยะระยะ ซึ่งอาจจะเป็นองค์ความรู้หรือผลงานก็ได้ค่ะ 3. เน้นให้ผู้เรียนใช้กระบวนการมากกว่าเนื้อหาสาระ 4. เน้นการบูรณาการระหว่างวิชา หรือผสมผสานระหว่างวิชาในหลักสูตร 5. เป็นแหล่งข้อมูลให้ผู้เรียนซักถาม ปรึกษาเพื่อค้นคว้าหาความรู้ 6. เป็นผู้ที่เริ่มคิดประเด็นปัญหาเหตุการณ์ในเรื่องราวที่จะสอน และมีการจัดกิจกรรม เพื่อจบการสอนด้วยการทำให้เกิดความรู้สึกตื่นเต้น พึงพอใจ ทั้งครู ผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบทบาทของนักเรียนกันบ้างนะคะ 1. เป็นผู้ศึกษาค้นคว้าปฏิบัติด้วยตนเองในทุกเรื่องตามที่ครูกำหนด 2. ดำเนินการเรียนด้วยตนเอง 3. มีส่วนร่วมในการเรียนทั้งร่างกาย จิตใจ และการคิด 4. เรียนทั้งในห้องเรียนและในสถานการณ์จริง เพื่อพัฒนาทักษะทางสังคม 5. ตอบคำถามสำคัญ หรือคำถามหลัก ที่ครูกำหนดจากประสบการณ์ของตนเอง หรือประสบการณ์ในชีวิตจริง 6. มีความกระฉับกระเฉงว่องไว เช่น สามารถจำ พิจารณา และทำตามคำแนะนำของครูได้เป็นอย่างดี 7. ทำงานด้วยความร่วมมือร่วมใจกัน 8. มีความสามารถในการสื่อสาร เช่น ฟัง พูด อ่าน เขียน และมีทักษะสังคมที่ดี รวมไปถึงมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างเพื่อน และครูผู้สอนด้วย 9. มีความสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเองได้ และมีความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ 10. มีความสามารถในการหาความรู้ได้ด้วยตนเอง เป็นการเรียนรู้ที่มีความหมาย เพื่อที่จะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ข้อดีในการจัดการเรียนการสอนแบบ Story Line นะคะ ครูเป็นผู้วางโครงเรื่อง ผู้เรียนเนี่ยมีหน้าที่ลงรายละเอียดที่มาจากประสบการณ์ชีวิต เป็นการสร้างความรู้ใหม่ที่เชื่อมต่อจากความรู้เดิม มีการแลกเปลี่ยนความคิดและเคารพในความคิดของกันและกัน ผู้เรียนเนี่ยมีความรู้สึกเป็นเจ้าของของผลงานที่ตนเองสร้างค่ะ ต่อไปประเด็นสุดท้ายนะคะ ข้อจำกัดค่ะ ข้อจำกัดในการจัดการเรียนการสอนแบบ Story Line นะคะ มีอยู่ 2 ข้อค่ะ 1. กิจกรรมนี้อาจเหมาะกับเด็กเล็กมากกว่าเด็กโต 2. ใช้เวลาในการเรียนรู้ค่อนข้างมากค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการจัดการเรียนการสอนแบบ Story Line นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ